สวัสดียามเช้าครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีเช้าวันที่ สิบเจ็ด เดือนแปด หกแปด เนาะ ออกกำลังกายอยู่สวนรมณีนาถ ออกกำลังกายอยู่สวนรมณีนาถ เล่นสปริง วันนี้ยืนนะ พื้นเปียก ฝนตกทั้งคืนเลย ฝนตกหมดคืนเลย แต่ตอนนี้มันก็ลงเม็ดหน่อยๆ พื้นมันเปียกก็เลยบ่อยากนั่งเนาะ ยืนเอานี่ล่ะ เล่นสปริง สปริงเพิ่มกล้าม สปริงมือหัก อืม สปริงมือหัก สปริงเพิ่มกล้าม พอสิเล่นลูกกลิ้งได้บ่นี่ ได้อยู่หรอกมั้งเนาะ เอาอันนั่นห้องเข้าแล้วก็เล่นคือเก่า พื้นมันเฉอะแฉะนะ คันย้านอันดีดนะ เอาอันนี้ ห้องไว้เห็นบ่ อืม ใส่เสื้อส้มละ ใส่เสื้อส้มละ อันผิวข่อยออร่าคัก <laughs> ผิวข่อยออร่าคัก ใส่เสื้อส้มแล้วผิวออร่าเนาะ ยี่สิบเก้าบาท เสื้อส้มก็ได้ บ่ได้แพงดอก ยี่สิบเก้าบาท บ่ได้แพง ซื้อในอันแอปสีดำเนาะ แอปดำ แอปดำ ออกกำลังกายบ่อยๆ ร่างกายแข็งแรงครับ เล่นสปริงอยู่สวนรมณีนาถ กากะหลายหลาย กาฮ้องกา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  นั่งบ่สะดวก นั่งบ่สะดวก ยืนนี่แหละ อยากได้ส่วนใดก็เล่นส่วนนั้นเนาะ แต่ว่ามันก็จั่งซี้ล่ะ เล่นจั่งซี้ก็ได้นะ จั่งซี้ก็ได้ หรือจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าท่านี่ต้องระวังปากเด้ อันนี้มันก็ใกล้ปากแหน่ ต้องจับให้มั่นนะเวลาเล่นเนาะ <coughs> จับให้มั่น จับให้มั่นระวังดีด โอ้กา ฮ้องดีคัก ฝนมันตกแหม บัดอันกากะฮ้องคักมื้อนี้ ฮ้องเต็มสวนอยู่ สวัสดียามเช้านะครับทุกๆคน มาออกกำลังกายกัน ใครอยู่ใกล้สวนรมณีนาถก็แวะมาทักทายกันได้ ออกกำลังกายเป็นเพื่อนกันเนาะ ออกกำลังกายเป็นเพื่อนกัน อืม ข้อยก็จริงจังคักกับการออกกำลังกาย <laughs> จริงจังคัก ก็บ่ได้ถือว่ากล้ามใหญ่เนาะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง ข้อยก็พอใจอยู่ บ่ได้วิ่งหรอกพี่น้อง รองเท้าก็ผุพังหมดแล้ว <laughs> รองเท้าก็ผุหมดแล้ว อืม อันนี้ก็ได้มาฟรีเนาะ บ่ได้ซื้อ รออั่นผู้อุปการะคุณเพิ่นให้ก่อน ผู้สนับสนุน ผู้มีจิตเมตตาเนาะ รองเท้าวิ่งบ่แม่นถูกถูกเด้อพี่น้อง นี่ก็มีกล้ามอยู่เห็นบ่ กล้าม กล้ามตะมุตะมิ อืม กล้าม ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่พี่น้อง อ่า คลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ